สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดก็จะมาเสิร์ฟความน่ารักของน้องลิซ่าเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มกันที่โมเมนต์น่ารักเบาๆกันก่อน อย่างแรกเลยนะคะ พี่อลิสผู้จัดการคนเก่งของน้องลิซ่า อัปเดต IG Story เป็นรูปของน้องลิซ่าคู่กับใครรู้ไหมคะ กับกูเรโมเดลโทโรเลยนะคะ คนนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เป็นถึงผู้กำกับ นักเขียน และโปรดิวเซอร์ชาวเม็กซิโก ที่มีผลงานระดับโลกมาแล้วนับไม่ถ้วน การที่น้องลิซ่าไปโผล่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้ มันเหมือนเป็นการเชื่อมจักรวาลฮอลลีวูดเข้ากับเคป๊อปเลยค่ะ แอดเห็นแล้วแบบ โอ้โห นี่มันภาพสะพานเชื่อมสองโลกชัดๆ ต่อมาค่ะอีกหนึ่งคนที่มาอัปเดต IG Story ก็คือแม็กกี้แคงผู้กำกับหนัง K-pop Demon Hunter ภาพยนตร์แอนิเมชันที่เคยถูกพูดถึงในวงการฮอลลีวูดที่คอหนังหลายคนจับตามอง เธอได้รีโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายคู่กับน้องลิซ่าในงานบูซาน International Film Festival 2025 คือบอกเลยว่าแค่มีคำว่า K-pop ในชื่อหนังก็ว้าวแล้ว แต่พอมาถ่ายรูปกับลิซ่าแบบนี้ มันชวนให้คิดต่อเลยว่า หรืออนาคตจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกันหรือเปล่า แอดนี่เริ่มเพ้อแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ข่าวใหญ่สำหรับแอดจริง ๆ ค่ะข่าวนี้ คือน้องลิซ่าได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ศิลปินหญิงแห่งปี หรือ Female Artist of the Year ในงาน Hit 100 Award โดย iHeartRadio เลยนะคะ ฟังแล้วขนลุกเลย เพราะน้องเป็นศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่ได้เข้าชิงในหมวดหมู่นี้ คือแบบลิซ่าคือหน้าตาของเอเชียจริง ๆ ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือการโหวตไม่จำกัดนะคะทุกคน อย่ารอช้าค่ะ พุ่งตัวไปโหวตกันได้เลยที่ pollfm.com แอดขอฝากแรงโหวตไปกับทุกคนด้วยนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องรางวัล แต่เป็นการแสดงพลังแฟนๆ ให้โลกได้เห็นว่าน้องลิซ่ามีแฟนเหนียวแน่นแค่ไหน มาต่อกันที่ความสำเร็จของน้องลิซ่าที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะแอดได้รวบรวม First หรือความเป็นคนแรกของลิซ่าที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปินเคป๊อปแบบที่ไม่มีใครทำได้มาก่อนมาให้ทุกคนได้ฟินกันค่ะ เริ่มที่น้องลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่เข้าร่วมงาน Emmy Award เอาจริงๆ แค่ได้เชิญไปงานนี้ก็ถือว่าคลาสสุดๆแล้ว แต่พอลิซ่าไปปรากฏตัวคือ เหมือนเคป๊อปก้าวข้ามกำแพงฮอลลีวูดอย่างเต็มภาคภูมิ ต่อมาลิซ่ายังเป็นศิลปินเคป๊อปและผู้หญิงจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนแรก ที่ได้ขึ้นเวที Victoria's Secret Fashion Show โอ้โห นี่มันคือเวทีแฟชั่นโชว์ระดับโลกที่เต็มไปด้วยนางฟ้า Victoria's Secret แต่ครั้งนั้นนางฟ้าตัวจริงคือบอสลิสของพวกเราค่ะ ต่อด้วยลิซ่าได้เป็นศิลปินเคป๊อปเดี่ยวคนแรก ที่ได้แสดงในงาน Le Gala des Pieds Yellow งานการกุศลใหญ่ที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสยังเข้าร่วม นี่แหละค่ะพลังของลิซ่าที่ก้าวข้ามวงการบันเทิงไปสู่พื้นที่การกุศลและสังคมโลก บอสลิสยังได้สร้างโมเมนต์เท่ๆในฐานะศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรก ที่โบกธงเปิดสนามรถแข่ง F1 อันนี้แอดว่าไม่ใช่แค่เกียรติ แต่คือสัญลักษณ์ที่บอกว่าลิซ่าคือสตาร์ระดับโลกที่ทุกเวทีอยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่ง ต่อด้วยน้องลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้ขึ้นเวที MTV Video Music Awards หรือ VMA และยังเป็นคนแรกที่คว้า 3 รางวัลจากเวทีนี้ บอกเลยว่า VMA คือเวทีที่ปั้นตำนานของศิลปินมานักต่อนัก แล้วลิซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นไปแล้วแบบสมศักดิ์ศรี ต่อด้วยลิซ่ายังทำเซอร์ไพรส์ในวงการกีฬาด้วยการเป็นคนแรกที่ได้ทำพิธีโยนเหรียญหรือ coin toss เปิดเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อันนี้แฟนบอลระดับโลกยังพูดถึงเลยว่า ใครคือสาวคนนี้ที่ทำให้สนามเดือดขนาดนั้น ก็ตอบได้คำเดียวว่านี่คือลิซ่า บอกเลยว่าประวัติศาสตร์ที่สุดคือตรงนี้ค่ะ ลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้แสดงบนเวทีออสการ์ อันนี้คือเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการภาพยนตร์ แล้วการที่เคป๊อปได้ไปยืนตรงนั้นผ่านลิซ่า มันคือการจารึกชื่อเธอไว้ในหน้าประวัติศาสตร์โลกจริง ๆ และข้อสุดท้ายค่ะ ลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้ขึ้นแสดงบน Global Citizen Festival
เวทีที่เน้นประเด็นเพื่อมนุษยชาติ
ทั้งการพัฒนาความเท่าเทียมและสิ่งแวดล้อม การที่ลิซ่าได้ขึ้นไปคือการส่งเสียงของคนรุ่นใหม่ให้ดังไปทั่วโลก ส่วนตัวแอดคิดว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอลเกาหลี แต่เธอคือราชินีแห่งการสร้างประวัติศาสตร์ ที่ทำให้เคป๊อปและศิลปินเอเชียก้าวไกลในระดับสากลแบบที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน แอดบอกเลยว่าทุก first ของลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ความสำเร็จส่วนตัว แต่คือการปูทางและเปิดประตูให้ศิลปินรุ่นต่อไปมีที่ยืนบนเวทีโลก
แล้วเรื่องนี้แอดต้องเมาส์ค่ะ เพราะล่าสุดสื่อดิจิทัลด้านธุรกิจชื่อดังของละตินอเมริกาอย่าง
LCEO ออกมาเผยผลจัดอันดับ 5 ศิลปินที่ได้รับค่าจ้างสูงสุดบนเวทีโคเชล่าแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเขาอ้างแหล่งข่าวระดับโลกอย่างบิลบอร์ดและวาไรตี้อีกต่างหาก ไม่ใช่เรื่องมั่วๆนะจ๊ะ และเดี๋ยวจะให้ทุกคนร้องว่าโอ้โหกันนะคะทุกคน อันดับ 5 ตกเป็นของลิซ่าเรานะคะ ที่ค่าจ้างสูงถึง 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 222 ล้านบาท แอดนี่ขนลุกเลยค่ะ แต่ค่าตัวสูงขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้หลายอย่าง อย่างแรกเลยคือความปังระดับโลกของลิซ่า ไม่ใช่แค่คนเอเชีย แต่ลิซ่าไปไกลถึงเวทีระดับโคเชล่าที่รวมสุดยอดศิลปินระดับโลกมากมาย แล้วค่าตัวสูงขนาดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงแบรนด์และผู้จัดพร้อมทุ่มทุนมหาศาลเพื่อให้ลิซ่าอยู่บนเวทีนี้ แอดยังมองอีกมุมหนึ่งนะคะว่า อันดับที่ 5 ของลิซ่าแม้จะไม่ใช่อันดับหนึ่ง แต่ค่าตัว 7 ล้านดอลลาร์มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะคะ เพราะรายชื่ออันดับ 1-4 ส่วนใหญ่ก็เป็นศิลปินตำนานระดับโลกทั้งนั้น ลิซ่าก้าวเข้ามาในลิสต์นี้ได้ แปลว่าลิซ่ากลายเป็น global icon ตัวจริงแล้วนะคะ เพราะค่าตัวระดับนี้มันบ่งบอกถึงคุณภาพโชว์ ความปังและพลังของลิซ่าแบบเต็มๆ ใครที่คิดว่าลิซ่าแค่เป็นศิลปินเกาหลีธรรมดา แอดบอกเลยคิดผิด นี่คือเวทีระดับโลก และลิซ่ากำลังพิสูจน์ตัวเองทุกก้าวว่า เธอคือหนึ่งในศิลปินที่มีค่าและเป็นที่ต้องการที่สุดของโลก คลิปนี้เรามาปิดท้ายด้วยโมเมนต์ที่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะทุกคน เรื่องมีอยู่ว่า David Suh ช่างภาพ portrait ในชื่อดังที่หลายคนคุ้นเคยจาก Instagram @davidsuphoto และ TikTok ของเขา เขาไม่ได้เป็นแค่ช่างภาพธรรมดานะคะ ยังเป็นโค้ชท่าโพสและครีเอเตอร์สุดปังอีกด้วยค่ะ ล่าสุด David Suh ออกมาทำคลิปเวิร์กช็อปโดยใช้ภาพของน้องลิซ่าในลุคที่ไปงาน Emmy Award ตอนถ่ายที่บ้านของน้องลิซ่าที่ LA ซึ่งสิ่งที่ทำให้แอดตื่นเต้นมากคือ David Suh เอาภาพของลิซ่ามาเป็นแบบฝึกสอนสำหรับการโพสพื้นฐานเพื่อให้บุคคลทั่วไปและนักเรียนของเขาได้เรียนรู้ แล้วพื้นฐานที่ David Suh เน้นก็คือ 4 ข้อหลัก 1. โค้งอ่อนที่ข้อต่อของคุณเพื่อให้การโพสต์ดูเป็นธรรมชาติไม่แข็งทื่อ 2. เปลี่ยนน้ำหนักของคุณเคลื่อนไหวกับน้ำหนักเพื่อให้โพสต์ดูมีมิติและชีวิตชีวา 3. จูบกล้อง เพิ่มความมั่นใจและส่งพลังความน่ารักออกมาทางเลนส์ 4. โชว์แอนแขนและขาของคุณ ให้โพสต์ดูมีสัดส่วนที่สวยและตึงสายตา แอดบอกเลยว่าแค่เห็นท่าโพสของลิซ่าในคลิปนี้ มันช่างเป็นตัวอย่างความมั่นใจและความเป็นตัวเองแบบเต็มๆ และแอดก็คิดอีกมุมหนึ่งนะคะ การที่ David Suh เอาภาพลิซ่ามาเป็นกรณีศึกษาแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องสวยๆโพสต์ๆนะคะ แต่คือการสอนเรื่องการแสดงออก การสร้างพลังความมั่นใจ และการเรียนรู้ที่จะเป็นตัวเองแบบที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้จริง แอดว่ามันน่ารักและเจ๋งมากเลยค่ะ ที่แม้จะเป็นซุปตาร์ระดับโลก ลิซ่ายังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วไปได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองแบบนี้